แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บ่อตาลเดี่ยว ปลายางโชคดีหมายแรกก็ได้เลย โอ้โหปลาสไลด์ใสตึง ตะกี้มาแรงไปหน่อยลืมเบรกนะสายหน้าพันกับปลายางนะครับ ก็เลยเอาคันสำรองมาใช้แทนนะ อุ้ยหลุด โอ้โหปลายิ่งหายากอยู่วันนี้ตรงนี้ปลาเข้าน้อยนะครับใครจะมาบ่อตาลเดี่ยวผมแนะนำท้ายบ่อเลยครับปลาขึ้นเยอะมาก หลังจากได้ตัวแรกเงียบมานานนะตัวที่สองมาแล้วครับ